หวีขนเสร็จแล้วนะ ใส่โบอันไหนดีนะ เลือกก่อน ไหนมาม่าอยากใส่อันไหนครับ มาม่าอยากใส่อันไหน ใส่อันนี้ดีกว่า อันนี้สวย อันนี้ของพี่กิตินะ Silk Creation ก็ทำโบนะ แต่ว่าไม่ได้ทำขาย สวยปะ สวยเนาะ ทำแจกลูกค้า อันนี้โบแบบ โบสวยเลยอะ มา ม๊อกไกวจะไปประกวดที่ไหนครับ <laughs> สวยละ อันนี้แปรงขนเสร็จละ ก็จะมา finish look กัน อันนี้เป็นสเปรย์อันใหม่ Ultra Light Shine Spray อันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ย เพิ่งเห็น ก็เลยเพิ่งได้มา เพิ่งซื้อเขามานะคะ ของซิล ก็ฉีดไป ก็เป็นเหมือน finish spray คือเป็นสเปรย์หลังจากที่แปรงขนเรียบร้อย ก็เป็นแบบขั้นตอนสุดท้ายให้มันเงา หอมมากอ่ะ ไหนดูจิ ไหนมามาดูจิไปก็เออหล่อจังเลย อันหนูหล่อจังเลยเหรอครับหล่อจังเลยครับนะครับ จะไปเที่ยวไหนเนี่ย ไม่ไปหรอกอยู่บ้าน โอเค